หลังจากที่เราได้เรียนรู้การใช้งานในตัวซอฟต์แวร์ Traktor มาบ้างแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราได้ลองmixing เพลงแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของการเปิดเพลง DJ นะครับ นั่นคือการรู้จักโครงสร้างของเพลงนะครับ โครงสร้างของเพลงที่เหล่า DJ ที่จะต้องเรียนรู้นั่นก็คือรู้จัก beat ของตัวเพลง แล้วก็บาร์ของตัวเพลง บาร์ของดนตรีก็คือห้องของดนตรีนะครับ บาร์นะครับ แล้วก็ห้องดนตรีเนี่ยจะเป็น ตัวที่กำหนดนะครับว่า ในแต่ละเพลงเนี่ยจะมีสัดส่วนของแต่ละเพลงเนี่ยเท่าใดนะครับ เพื่อที่ DJ จะได้กำหนดจุด in out ของเพลงได้อย่างถูกต้องนะครับ เช่นก็คือเพลงนี้เราจะรู้ได้ว่าเราจะสตาร์ทเพลงตรงนี้ตรงจุดไหน แล้วก็จะจบเพลง เพื่อจะเปลี่ยนเพลงไป mix อีกเพลงหนึ่งเนี่ยตรงส่วนไหนนะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะเอาเพลงมาแล้วก็มาเปิดแล้วก็เล่นสดเลยอย่างนี้ไม่ควรทำนะครับ เราควรจะตั้งจุด in แล้วก็ out ของเพลงไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเรียนรู้เนี่ยเรามารู้จัก ตัวเพลงก่อนนะครับ ผมจะ สอนในบทนี้เกี่ยวกับการนับ beat แล้วก็นับห้องดนตรี แล้วก็รวมถึง การกำหนดจุด in out ของเพลงนะครับ ผมมีเพลงตัวอย่างที่ผมได้ทำ จัด playlist ไว้แล้วนะครับ ใน 4 เพลงนี้เป็นเพลงตัวอย่างทั้งแนว EDM แล้วก็แนว House นะครับ ให้นักเรียนสามารถ ดาวน์โหลดได้นะครับ ไปลองฝึกดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับ ก่อนอื่นผมเริ่มจากเพลงแรกนะครับ เป็นแนว EDM นะครับ เพลงนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ในการนับ ตัว beat นะครับ ปกติแล้วการนับ beat เนี่ยเราจะนับก็คือเสียงตึกนั่นเองนะครับ เสียงตึกคือเสียง beat อย่างนี้นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือเราจะนับพูดง่ายคือเรานับจุดสีแดงเนี่ย 1 2 3 4ครับ เราจะนับวนอยู่แค่ 1 2 3 4 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับ 4 ก็คือจำนวน beat นั่นเองครับ มี beat ทั้งหมด 4 beat นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะนับบาร์เนี่ย หรือนับห้องดนตรีเนี่ย เราจะนับทั้งหมด 4 beat นะครับ 1 2 3 4 4 beat นะครับ ก็เท่ากับ 1 บาร์หรือ 1 ห้องดนตรีนั่นเองนะครับจำไว้นะครับว่า 4 beat เท่ากับ 1 บาร์นะครับ เพราะฉะนั้นในเพลงเนี่ยก็จะมีเราไม่จำเป็นที่จะต้องนับจำนวน beat เพราะว่าถ้าเรานับไปเนี่ยเราจะงงนะครับ เพราะว่า 1 2 3 4 1 2 3 4 เนี่ยทั้งเพลงเนี่ย ผู้เล่นหรือ ดีเจก็คงจะเหนื่อยมากถ้าเรานับอย่างนี้ แต่ถ้ามาเล่นในซอฟต์แวร์เนี่ยเราจะนับเป็นบาร์ของดนตรีนะครับ ถ้าเรารู้จักบาร์เนี่ยเราจะสามารถกำหนดจุด start แล้วก็จุด out ของเพลงได้นะครับ โดยส่วนมากเพลงนะครับก็จะมีจำนวนบาร์เป็นตัวบอกนะครับ เช่น ตั้งแต่ beat แรกนะครับ beat แรกก็คือจุดนี้ ใช่ไหมครับ beat แรกจนไปถึงท่อนตรงนี้นะครับหรือท่อนตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่บาร์นะครับเราจะได้รู้นะฮะโดยส่วนมากเนี่ยเพลงทั่วไปก็จะเป็นจำนวนคู่ๆกันอยู่แล้วเช่น8บาร์หรือ16บาร์นะครับก็จะเป็นสัดส่วนที่มาตรฐานนะครับเช่นทุกๆ8บาร์เนี่ย เพลงก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วง ตัวอย่างนี้เขาจะเป็นช่วงแบบ beat อย่างเดียวนะครับก็จะเป็นช่วง intro ของเพลงสังเกตว่าก็จะไม่มี sound อะไรเลยนอกจากเสียง beat ดนตรี นะครับเสียงกลองแล้วพอเข้าห้องที่ 9 อย่างเงี้ยนะครับ เสียงเบสหรือเสียง sound อื่นๆของดนตรีก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับหรือพอครบห้องของช่วง intro แนวเพลง EDM เนี่ย โดยส่วนมากก็จะเข้าท่อนแบบท่อนเงียบอย่างนี้ ท่อนเงียบอย่างนี้เราจะเรียกว่าท่อน breakdown หรือท่อน drop ก็ได้นะครับ drop เพื่ออะไร drop เพื่อเป็นตัว build up feel เพลงเข้ากับอีก part หนึ่งของเพลงเพื่อไปสู่ท่อน dance หรือท่อน hook ของเพลงนั่นเองนะฮะ สังเกตจากท่อน drop ตรงนี้นะครับก็จะเริ่ม build ขึ้น จนเข้าสู่ท่อน up เป็นท่อน dance ของเพลงนั่นเอง นั่นเองนะครับเรามาเริ่มดูอีกครั้งหนึ่งว่าเพลงนี้เราจะ ตั้งแต่ beat แรกเนี่ยจนถึงท่อนตรงนี้มีทั้งหมดกี่ห้องกี่ห้องอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะนับเนี่ยเราจะนับอย่างนี้นะครับ พอ beat เริ่มต้นไปแล้วเนี่ยเราจะนับ 1 2 3 4 2นะครับไม่ใช่ 1 2 3 4 1นะครับ1 2 3 4 2นะครับ ตัวอย่างนะครับ1 2 3 4 2 2 3 4 3อย่างนี้นะครับคือ1 2 3 4ห้องที่1เนี่ยเราได้นับมาแล้วตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับพอเราถึงจุดนี้ก็คือ ห้องที่2ก็คือเรานับล่วงหน้าล่วงหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับตัวอย่างนะครับ1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4 5 3 4 6 2 3 4 7 2 3 4 8 2 3 4 9เห็นไหมครับ intro part แรกก็จะมีทั้งหมด8บาร์แล้วก็สตาร์ท อีก intro ที่2เนี่ย บาร์ที่9นั่นเองนะครับนี่เป็นการนับนะครับไปเรื่อยๆพอห้อง9แล้วก็2 3 4 10อย่างนี้เป็นต้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาสุดที่ห้องที่ตรงนี้นั่นคือห้องที่17เท่ากับว่าเพลงนี้ตั้งแต่จุดนี้นะครับ beat ที่ 1.1 จนถึงตรงนี้ มีทั้งหมด16ห้องลงท่อน drop ที่ห้องที่17นั่นเองนะครับแต่ถ้าการนี้บางคนอาจจะงงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมมีเทคนิค ที่เราจะใช้ควบคู่กันกับซอฟต์แวร์ Traktor นะครับไปที่รูปเฟืองมุมขวาบนนะครับ แล้วเราก็จะมาเซตหน้าตาของ Deck Player เนี่ย ให้ซอฟต์แวร์ Traktor เนี่ยแสดงจำนวน beat และบาร์ให้เรานะครับ แล้วก็ไปที่ นะครับ Transport นะครับ Transport เสร็จ ลงมาที่นะครับ Beat Counter ก็จะเป็นตัวที่หน่วยวัดให้เราช่วยนับ beat และบาร์นั่นเองนะครับ จาก ที่ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยอาจจะอยู่ที่ 16 บาร์หรือ 4 บาร์แล้วแต่ซอฟต์แวร์จะกำหนดนะครับ เราเลื่อนปิดไปนะครับ ให้อยู่ที่ 0 บาร์นะฮะ 0 บาร์เสร็จปุ๊บ เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาที่ 0 นะครับ แล้วก็ไปที่ track deck นะครับ ต่อเนื่องไปที่ track deck นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการเซต ในตัว track deck ก็คือ deck player บริเวณนี้นั่นเองว่า ให้เขาแสดงอะไรบ้างนะครับ จากตัวอย่างนะครับ title ก็คือแสดงชื่อเพลงนะฮะ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ แสดงอะไรนะครับ title ก็คือตรงนี้ เห็นไหมฮะ มีชื่อเพลง remain time เวลานับถอยหลัง แล้วก็ BPM เนี่ยครับ ก็คือตรงนี้ ผู้เล่นสามารถจะกำหนดได้นะครับว่าให้อะไรแสดงอยู่บน ตัว deck player ตรงนี้นะครับ แต่มี สิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำว่าควรจะให้แสดงบนตัว deck player นั่นก็คือ beat นะฮะ ตรงนี้นั่นเอง beat คุณจะเก็บไว้ตรงไหนเนี่ยก็ได้นะครับ แต่ขอให้แสดงบนนี้ก็ได้นะครับ อยู่บนแถวตรงนี้คือเห็นไหมจะเป็น3บรรทัด 1 2 3 ก็คือเนี่ยครับ 1 2 3 เราก็กำหนดได้ว่าจะให้อยู่ตรงไหน หรือว่าตั้งตามผมตามนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีตามนี้ ลองดูนะครับ ว่าให้มีแสดงอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานเลยของการใช้งานซอฟต์แวร์ แบบว่าให้ดูให้ผู้เล่นเนี่ยดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็คลิกที่ตรงนี้ฮะ ให้แสดง beat นะครับ แสดง beat ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กดปิดไป เรามาดูกันนะครับว่า พอเขาแสดง beat แล้วเนี่ย มีอะไรอีกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ กลับมาที่หน้าซอฟต์แวร์เหมือนเดิม นะฮะ Start the beat แรกนะครับ สังเกตดูตรงเลขตรงนี้นะครับ 1.1 นะครับ 1 2 3 4 2 เห็นไหมครับ ตรงนี้จะแสดงการนับ beat และบาร์ให้เรานะครับ ตัวเลขตัวแรกคือจำนวนบาร์ตัวเลขจุดที่จุดหนึ่งตัวเลขตัวที่2นี่คือจำนวน beat นะครับจำนวน beat เนี่ยมันจะนับ 1 2 3 4 1 2 3 4 วนไปนะครับ แต่ตัวเลขตัวนำหน้าเนี่ย จะเป็นการนับบาร์ให้เราว่าเพลงนี้มีกี่บาร์นะครับ เห็นไหมครับ บาร์เข้าบาร์ที่ 2 3 4 5 6 7 8 เข้าห้อง 10 11 12 13 14 15 16 ก็จะลงห้องที่ 17.1 ก็คือเข้าท่อน drop นั่นเองนะครับอันนี้คือเราก็จะรู้แล้วว่าเนี่ย intro ของเพลงนี้มีทั้งหมด 16 ห้อง ก็คือ 16 ห้องเนี่ย สุดที่ห้อง 17 เนี่ย เขาก็จะเข้าลงท่อน drop เลย เพราะฉะนั้นเพลงนี้ intro มีทั้งหมด 16 ห้อง เราก็จะตั้งจุด start ไว้ได้เลยว่าเพลงนี้ เข้าที่หัวเพลงได้เลยนะครับ เพื่อให้เข้าแต่ละครั้งเนี่ยเรามากด back กลับมาที่ หัวเพลงได้ง่ายขึ้นเนี่ย เราก็ลงมาที่ด้านล่างตรงนี้ครับ คือปุ่ม Q เห็นไหมครับ กำหนดจุด Q เป็นเลข1นะ Q point ตรงนี้ก็คือเวลาที่เพลงเพลงมาแล้วเนี่ย เราสามารถกด1เห็นไหม เพลงก็จะ back กลับมาที่ตำแหน่ง Q point ที่1นะตรงนี้ Q point ที่1เนี่ย คือจุด start ของเพลงนี้นั่นเอง เราก็สามารถรู้แล้วว่าเพลงนี้ เราจะ start ที่ 1 นั่นเองนะครับ ทีนี้ท่อนอื่นต่อๆไปเนี่ย ท่อนร้อง ท่อน drop พวกนี้ เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่ามีทั้งหมดกี่ห้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะเปิดเพลงไปแล้วนะครับ จะ run เพลง on air ขึ้นไปแล้ว แต่ บนพื้นฐานของตรงนี้เพลงก็จะถูกกำหนดอยู่บนจำนวนบาร์ที่เท่าๆกันนะครับ เช่นเป็นคู่ 16 16 16 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ ผู้เล่นหรือเจจะต้องรู้ขั้นตอนต่อมาคือจุดแรกเนี่ยเป็นจุดสตาร์ท จุดที่2ก็คือจุดที่เราจะเปลี่ยนเพลงนะครับ ก็คือจุดจบของเพลงนี้นั่นเอง แต่จุดจบของเพลงนี้มันไม่ได้สุดที่ บาร์สุดท้ายห้องสุดท้ายหรือ beat สุดท้ายอย่างนี้นะไม่งั้นเราจะ mix กับอีกเพลงหนึ่งไม่ได้เพราะมันสุดท้ายพอดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อถอยหลังมา เห็นไหมถอยมา แต่การที่เราจะถอยมากำหนดจุด beat out เนี่ย ก็คือ1เราไม่ มันควรจะหมดท่อนร้อง หรือท่อนที่เป็นท่อน dance อย่างนี้ ก็จะมี sound synth sound ดนตรีที่มัน dance อยู่เงี้ย เห็นไหมเราจะยังไม่เข้าเพลงเปลี่ยนเพลงจากตรงนี้ เราก็ฟังก่อน ซึ่งอยู่บนนี้จะอยู่พื้นฐานบนบาร์เหมือนกันนะครับ ท่อนนี้ก็ยังเป็นท่อนที่ดนตรียัง dance อยู่ แต่มีอยู่ part หนึ่งที่เขาจะ drop ให้เรา 1 2 3 4 เห็นไหมครับ part นี้ดนตรีจะถูกตัดไปแล้ว จะไม่มี พูดง่ายคือจะไม่มีเสียง synth อะไรมารกหูแล้ว จะเข้าสู่ท่อน fade out fade out จริงๆก็คือ จะเป็น beat เปล่าๆ เหมือนกับหัวเพลงจำได้ใช่ไหมฮะหัวเพลงจะก็เป็น beat เปล่าๆอย่างนี้ สุดท้ายก็จะเป็น beat เหมือนกันเพื่อให้เป็นการ mix เพลงของทั้งสองเพลง อย่างนี้เข้ามาร่วมกันนั่นเองนะครับ ทีนี้ อีกครั้งหนึ่งเราจะมากำหนดจุด out เพลงยัง dance อยู่นะครับ ท่อนนี้นั่นเองที่เขาจะ drop เพลงให้เรา 1 บาร์นะครับ เพื่อเข้าสู่ part ที่เราจะกำหนดจุดนี้เป็นจุด fade out นั่นเองนะครับ เพลงนี้ผมถอยหลังมาใหม่ แล้วเริ่มเปิดอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 4ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ ที่เราจะกำหนดจุดเป็นจุด out นะครับ ผมก็ จะปัก cue point ไว้นะครับ บอกเราว่าตรงนี้คือเป็นจุด เปลี่ยนของเพลงแล้วนะครับ จุดหนึ่งคือจุด start จุดที่ 2 ก็คือจุดที่เราจะ out เพลงนั่นเองนะครับ เป็นตัวบอกตำแหน่งเรานะครับ พอจุดหนึ่งมาเนี่ย cue point ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มตรงนี้ เป็น NN เราสามารถ double click เข้าไปได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ใหม่ก็ได้ นะแล้วก็กด enter เข้าไปก็คือจะบอกเราว่าเป็นจุด start นะครับ จุดที่ 5 ตรงนี้ ก็บอกพิมพ์ไปว่าเป็นจุด out ของเพลงมันคือเป็นจุดเปลี่ยนเพลงนั่นเองนะครับ เราสามารถจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ก็แล้วแต่ DJ นะครับ กดตรงนี้เป็นบอกเรานั่นเองนะครับ สังเกตว่า แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหลือจุด fade ตรงนี้ ใช่ไหมครับ ที่จะเป็นดนตรี ที่ไม่มีเสียงร้องแล้วก็ไม่มีเสียง sound ดนตรีแบบ dance และไม่รกหูแล้วนะครับ ก็จะเหลือทิ้งเป็น beat อย่างนี้ นะฮะเพื่ออะไรเพื่อให้เอาอีกเพลงหนึ่งเนี่ย มา mix เข้าด้วยกัน มันก็จะ fade เข้าด้วยกันนะครับ ซึ่ง การที่เรากำหนดจุด in out ไว้อย่างถูกต้องเนี่ยจะทำให้ DJ เนี่ย เปิดเพลงได้อย่างลงตัวนะครับ ส่วนเพลงนี้ ก็เหมือนกันนะครับกำหนดจุด in out ไว้ เหมือนกับตัวอย่างเพลงแรกนะครับ ดูจากจุดนี้นะครับ จุด beat แรก เห็นไหมฮะ ก็จะเป็น beat อย่างเดียว แต่พอเข้าห้องนี้ ห้องที่ 9 เห็นไหมครับ แล้วก็ลงท่อน drop ที่ 17 เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ก็เท่ากับว่า intro เพลงนี้จาก beat แรกจนถึงท่อน drop มีทั้งหมด 16 บาร์นั่นเองนะครับ นี้ ผมก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนดจุดไว้นะครับ เป็น จุด start นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้ามไปที่จุด out ของเพลงนี้ นะ เห็นไหมครับ sound ก็ยัง dance อยู่ แล้วก็รอให้เขาถึง part ที่ส่ง เห็นไหมครับ part นี้ดนตรีจะแตกต่างกับตรงนี้แหละ ตรงนี้เป็นตัวที่จะเหมือนเป็น dance สุดท้าย แล้วก็จะปล่อยท่อน drop 1บาร์ แล้วก็จะกำหนดจุดตรงนี้เป็นจุด out ของเพลง เหมือนเดิมนะฮะ 1 2 3 4 เป็นจุด cue point เนี่ย เราสามารถจุดตรงไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจุดให้ห่างๆกัน ก็จะได้เวลาเผื่อเรากดปุ่มนี้มันจะได้ไม่โดนกันห่างๆกันนะครับ อันนี้คือการกำหนดจุด in out ของเพลงนะครับ แล้วก็เราจะได้เรียนรู้จุด ที่เราจะปักหมุดแล้วก็เรียนรู้การนับ beat และบาร์ด้วยนะครับ สังเกตนะครับ เราต้องตั้งตามนี้ เราจะได้นับได้อย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มเข้ามาสู่การ mixing แล้วครับ โดยการใช้ fader เข้ามาเกี่ยวข้อง โดยการ ที่เรายังอยู่บนพื้นฐานการนับห้อง แล้วก็ นับ beat และบาร์ด้วยครับ